ตั้งแต่เปิดตัวคบหาเป็นแฟนกันนะคะ ก็โดนกระแสดราม่าโจมตีมาตลอดนะคะสำหรับคู่รักเบสรักวนี ลูกสาววีรบุรุษเหรียญทอง สมรักคำสิงห์ กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตตงตงกฤษกรค่ะ ทั้งกระแสคู่รักคอนเทนต์ คู่รักเลิกเงียบบ้างล่ะ ซึ่งทั้งคู่ก็ยังยืนยันว่ายังรักกันดีเหมือนเดิมนะคะ อย่างล่าสุดค่ะ ก็ตอกย้ำรักหวานด้วยโมเมนต์เซอร์ไพรส์วันเกิดหนุ่มตงตง ที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ พร้อมข้อความอวยพรสุดหวานว่า Happy Birthday my ตงตง สุขสันต์วันเกิดพี่ตงตงอย่างเป็นทางการค่ะ ลงช้าสุดเลย ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีหรือที่ผิดพลาดไปก็ทิ้งมันไว้ แก่ขึ้นอีกปีแล้ว ปีนี้เริ่มใหม่ ทำใหม่ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ รักพี่นะ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดไลค์ คอมเมนต์ อวยพรกันสนั่น ไอ จี ค่ะ
จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นโศกใจอย่าป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างจะไปไม่ไปไหน
มาดูคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะคะว่าแต่ละคนอวยพรว่ายังไงกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าแฟนคลับของสาวเบสกับหนุ่มตงตงนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยค่ะ มาดูกันนะคะว่าสาวเบสรักวนีให้ของขวัญอะไรกับหนุ่มตงตงค่ะ ก็ขอให้หนุ่มตงตงโชคดีและมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ทั้งคู่รักกันไปนานๆนะคะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ